จะได้ยาว
คนไม่เคยทำไง เอออายุจะได้ยาวไง
ติดคอแต่มั้ง
ชิมน้ำก่อนใช้ได้ไหมเห็นก็ใส่ขนอนไปก้อนหนึ่งอะยาย
เป็นไง
ดีดี
อร่อยไหม
โอ้ดีก็เดียวกันลานเนาะ
นั่นไง
ดีกว่าเรียกระดาน
อะไรนะแม่
พี่ยง
ดีกว่าเลียกระดานหน่อย
อ๋อ
ดียังไงนะยาย
ดีว่าเรียกระดาน
อืม
แม่เคยเลียกระดานเหรอ
อย่างนี้ยนะคงจะได้ทำ
ดีนะแกไม่บอกว่าเดียวกินดิน
กูว่าคงจะทำไม่ได้ครั้งเดียวแล้วล่ะ
ทั้งเดียว
อืม
ต่อไปทำกินเองนะ
หัวเราะ
อืม
หัวเราะ
หมดละขำค่ะ
ถูกใจถูกใจ
เห็นไหม มีความสุข
อาชิมดิเป็นไง
ดีกว่าเลียกระดานด้วย
มีความสุข
ดีกว่าเรียกระดาษกันด้วยพูดซะ
โอ้โห
โอ้ยเต็ม
เดี๋ยวนะต้องตัด
ยาวยืด
อุ้ยอะไรเนี่ย
นี้
เออพันพันแต่
ต้องทำนี้ทำนี้
เออแม่
ดียา
ทำนี้ทำนี้ทำนี้
พัน
อ่าลองดิ
เอาแล้วมันจะยาวไหมเนี่ย
เราต้องทำนี้
โอ้มันยาวจริงๆเลยอะ
โอ้ ย
ยาวเป็นอะไรเลยนะแม่
ยงนี่จริงๆเลยยาวเป็นหมอยเลย
ยงนี่ไม่ตัดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันพัน
อ่ะแม่ลองโชว์เลย
นะ
อ่ะแม่เขาบอกพันแก
มาต้องพัน
พันยังไงวะน่ะ
เก่งด้วยนะ อ่ะ
เอาอันนั้นหมุนออกแล้วนั่นหมุนออกแล้ว
เออ
คนพันเข้าคนพันออกอะเนาะ
อันนั้นพันให้แล้วเมื่อกี้